Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอภากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจาพิทาจัก สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิลกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสัน ทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร ที่สุดพิเศษสุขใส อีกทางต้นทางทลาย นามขนานคานไทย ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลุกอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรักไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ อาหุง สหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง เมื่อพระองค์ ปรมาพุทธ วิสุทธาศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ที่คีริเม ขลาประทัง ทาชะเหียมกระเอิมหาน แสงเสกสาราพุทธประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราน รุมพลพาหน พายุหาปาน พระสมุทรทานองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนินทาสุชินนาราชา พระปราบพหล พายุหามา รามาเลืองมาลายสูน ด้วยเดช องค์ พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ อาณาธิธรรม มาวิธิกุล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัต ตวจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกร พาลสยาม ชัยสิทธิทุกวาน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ ภาลเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญ พิชิตพลัน อาริแมนมุนินทร